สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่ในอีเวนต์ใหม่นะครับก็เป็นอีเวนต์การอัป patch ใหม่ด้วยเนาะก็หลายๆคนก็น่าจะทำอีเวนต์กันแล้วแหละนะครับแล้วก็น่าจะพากันดูรีวิวหลายๆช่องไปแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะตัดสินใจกันแล้ว นะคือส่วนหนึ่งน่าจะตัดสินใจได้แล้วแหละนะครับว่าจะทำหรือไม่ทำเนาะส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับเพิ่ง เข้าไปส่อง หลายๆช่องนะครับที่เขาทำกันแล้วเขามารีวิวเนาะเขาบอกว่า คือตัวเนี้ยนะครับโดยอนเนี่ยเวอร์ชั่นไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วก็ skill งงๆนะครับแล้วก็เอามาสู้ตัว meta เก่าๆหลายตัวเนี่ย คือแทบจะสู้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ แล้วทีเนี้ย คือ ผมก็ตั้งใจว่าจะทำแล้วไงเพื่อนๆนะครับคือมีเพชรแค่นี้จริงๆนะ สามหมื่นห้าพัน นะครับอ่ามีเพชรแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ซื้อคอร์สแล้วก็ตำนานไปด้วยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ซื้อคอร์สแล้วก็ตำนานไปแล้วนะครับเออก็คือเซ็ตในร้านค้า flash sale เรียบร้อยนะครับเพราะว่า คือผมกลัวว่าผมอะเลิกงานดึกแล้วทีนี้ไม่มีเวลาไปซื้อคอร์สนะครับเออกลัวซื้อไม่ทันเอาง่ายๆเลยคือกลัวซื้อไม่ทันนะครับก็เลยซื้อไปเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ดูเลยนะครับว่าตัวมันเก่งหรือว่าตัวมันยังไงนะครับนะเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับคือจุดประสงค์ที่ผมตั้งใจที่จะทำแล้วก็ จะเอ่อจะทำตัวละครตัวนี้นะครับคือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบทำตัวละครประจำ patch อยู่แล้วนะครับเออคือ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าการที่ตัวละครประจำ patch มาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ เก่งนะครับอ่ะค่อนข้างที่จะเก่งเนาะ เอาง่ายๆคือถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครที่มันย้อมหรือว่าตัวละครแบบรอง patch อะไรเงี้ย ตัวประจำ patch เนี่ยน่าจะเก่งแหละสุดและอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ ใช่ว่าจะสามารถแบบ เอาชนะทุกตัว ในเกมเศรษฐีได้มันก็ไม่ใช่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราทำการ์ดหนึ่งการ์ดเนี่ยนะครับ คือ ตามความคิดผมนะคือผมอ่ะบางคนเขาก็ไม่ได้ทำเพราะว่าตัวมันเก่งนะครับบางคนเขาไม่ได้ทำเพราะว่า อ่า skill มันโหดบางคนเขาทำเพราะว่า โมเดลมันสวยนะครับหรือว่าอาจจะอยากสะสมอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆเออก็แล้วแต่ความชอบของใครของมันนะแต่ผมอ่ะ ที่อยากทำเพราะว่ามันเป็นตัวละครประจำ patch แค่นั้นเลยนะครับโดยที่ผมไม่ได้สนใจ skill อะไรเลยนะอืมยังไม่ได้ไปดู skill เลยว่า skill มันดีหรือไม่ดีอะไรเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ค่อนข้างที่จะเกริ่นยาวไปนิดนึงนะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเบิร์ดคุงจะมาสุ่มนะครับโดยที่มีงบประมาณ สามหมื่นห้าพัน นี่แหละไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะ คือปิดไม่ปิดในงบ สามหมื่นห้าพัน นี้ผมก็จะสุ่มนะครับถึงแม้จะไม่ปิดเดี๋ยวผมก็ไปหาเพชรหรือว่าหาวิธีทางให้มันปิดให้ได้แหละนะครับเพราะว่าผมซื้อคอร์สไว้แล้วไงเออมันต้องปิดเว้ย ถ้าไม่มีเพชรปิดแม่งก็เติมยับไปเลยนะครับเออเรามันแบบ <laughs> เรามันทุ่มเทเพื่อเกมนี้อยู่แล้วนะเพื่อนๆเออ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอีเวนต์นี้เขาให้ตามหาอะไรบ้างเนาะการสุ่มก็น่าจะเป็นการสุ่มแบบ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยนะครับแล้วก็เป็นแพ็คเพิ่ม rate แหละนะครับอืม อัตราการสุ่มเดี๋ยวมาดูกันสิ อัตราการสุ่มนะครับเพื่อนๆดาบ สองจุดเก้า นะอืมชุดของโดยอน A เนี่ยสิบเอ็ดเนาะคือ A เนี่ยมันเราไม่ต้องแบบไปซีเรียสกับมันเยอะแยะนะครับเพราะว่ามันออกง่ายอยู่แล้วนะครับอ่ะที่ซีเรียสก็คือเครื่องประดับนะครับมัน หนึ่งจุดห้า ตุ๊กตาโดยอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อ่ะ ก็ง่ายๆเลยนะครับตามหา A บวกนะครับ A บวกมีอะไรบ้างล่ะก็คือ A บวก ดาบนะครับแล้วก็ A บวกเครื่องประดับนะเพื่อที่จะนำมาแลก S เนาะ ใน เครื่องประดับเนี่ยเราใช้ S หนึ่งอันนะอืมแล้วก็ตุ๊กตาโดยอนเนี่ยนะครับใช้ทั้งหมดห้าอันเนาะเพื่อที่จะปิด Evo นะครับอ่าเราปิดแค่ Evo ก็พอแล้วนะครับไม่ต้อง คิดอะไรเยอะนะครับปิด Evo ให้มันได้ก่อนนะ โอเคเนาะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพื่อนนะอืม ที่เหลือผมก็ไม่ไม่น่าจะรีวิวอะไรต่อแล้วเนาะก็น่าจะ พามาดูแค่ตัวละครแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู skill นิดนึงแล้วกันนะครับคือจริงๆ อีเวนต์เนี้ยนะครับ คนน่ะตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็รอคอยมากพอเห็น skill ตอนที่เขาออก teaser เนาะในเกมเศรษฐีที่เขา teaser ก่อนที่จะปล่อยอัปเดตอ่ะ คือเหมือนตัวมันจะเก่งนะครับแล้วทีเนี้ยน้องเพิ่งมาวันแรกเพื่อนๆเราอาจจะยังไม่แบบ ไม่สามารถ ไปการันตีได้ว่าน้องอ่ะไม่เก่งนะครับเพื่อนๆนะเราอาจจะลองเล่นไปก่อน หรือไม่ก็ รอจี้ support หรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าตัวละครประจำ patch มาเสร็จแล้วเนี่ยอีเวนต์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นจี้ support ตัวละครนะครับเพื่อ จี เอ็ม เขาเอาจี้ดีๆมาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ เราไปตัดสินในการเล่นแค่แบบวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอาจจะบางคนอาจจะยังเล่นไม่เป็นเลยยังไม่ได้รู้ถึง skill แล้วก็ skill มันเป็น skill ที่ meta ใหม่ด้วยนะครับก็พยายามแบบเรียนรู้มันก่อนนะครับเนาะค่อยๆปรับค่อยๆ เอ่อ เปลี่ยนจี้ไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆจนกว่ามันจะเข้ากับน้องเนาะดูว่ามันมันจะโอเคไหมนะครับพอเล่นไปสักพักแล้วถ้ามันไม่โอเคค่อยว่ากันนะครับเราก็คิดซะว่าเป็นตัวสะสม โมเดลมันสวยดีนะครับเออเอาไว้สะสมประดับ ไอ ดี สวยๆนะครับคือกูมีอ่ะกูปิดได้อ่ะทำไมประมาณนี้ <laughs> โอเคปลอบใจตัวเองคือ ผมไม่รู้ว่าผมจะปิดหรือเปล่านะเพื่อนนะแต่แบบมึงพูดเหมือนมึงปิดแล้วก็เติมคอร์สอะไรเรียบร้อย <laughs> เออ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดู skill กันดีกว่านะเพื่อนนะว่า มีอะไรบ้างเนาะ skill คือผมยังไม่ได้เข้ามาดู <coughs> ขออภัยนะครับถ้ามีมีเสียงอะไรแบบนี้นะคือผมยังไม่หายเป็นหวัดเลยนะครับนะก็อาจจะแบบ มีตะกุกตะกักบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill น้องเต็มๆกันดีกว่านะครับ แล้วก็มาดูกันว่า ตัวเนี้ยมันคุ้มไหมกับการที่เราปิดมาแล้วก็เติมคอเติมตำนานให้นะครับ อ่ะ skill แรกนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สไลด์เกล็ดหิมะอ่ะอันนี้สไลด์เกล็ดหิมะเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คล้ายๆกับ skill tackle ของกรแล้วก็ของเคนนะ แต่ไอ้ไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะไปข้างหลังด้วยนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็มีการป้องกันการเคลื่อนย้าย โดยผู้อัญเชิญนะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอัญเชิญก็คือพวกของ มันวอนของโคของ เอ่อพระไพมณีเนี่ยนะครับ ก็คือป้องกันพวกนี้ได้นะครับ ง่ายๆคือถ้าไปชนกับตัวอัญเชิญก็คือ อ่ะมีป้องกัน ห้าสิบ นะครับ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble อ่ะอันนี้ดีนะครับ ผมผมมองว่าดีเลย แล้วก็ เมื่อฉันทอยเต๋านะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ เดี๋ยวนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ทอร์นาโดนะครับ บน ที่ทั้งหมดภายในระยะ แต้มเต๋านะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือน อารมณ์เหมือนน้ำกระเซ็น อารมณ์เหมือนพื้นที่ของเดดอะไรอย่างนี้นะอืมแต่ความสามารถของทอร์นาโดผมยังไม่ไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่ยังไม่ได้ดูเนาะ แล้วก็ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถว ดังกล่าวนะครับ เป็นหุ่นกระบอกอ่านี้มีสาบแถวนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตกพื้นที่ล็อกค่าผ่านทางเมืองคูนของฉันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเว้นค่า ละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ ก็คือถ้ามันตกล็อกเมืองคูนอะนะครับ skill ยกเว้นค่าผ่านทางจะไม่แสดงผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอืม ส่วน skill เทอร์นาโดเนี่ยผมขออนุญาตแบบว่าถ้าปิดได้นะ ผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วค่อยแบบ มารีวิวตัวละครอีกทีนึงแล้วผมก็จะใส่รายละเอียดแล้วกันนะเอออันนี้คือผมยังไม่รู้จริงๆอ่ะเพื่อนๆนะครับ แล้วพอ ผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษาด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือมันมันเพิ่งมีในในในเซิร์ฟไทยอ่ะเพื่อนๆ skill เนี่ยในเกาหลีไม่มีเลยนะครับเออโคตรแบบ เปิด meta ใหม่อ่ะเพื่อนๆเออประมาณนี้นะครับ โดยจากที่ดูแล้วเนี่ยหนึ่งมีป้องกันอัญเชิญสองมีป้องกันการขโมย marble อ่ะอันนี้โอเคแหละนะครับ แต่ที่ไม่มีก็คือ ไม่มีแปนนะครับ แล้วก็ไม่มีโล่ทองมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยต้องอาศัย โล่นะครับ หมวกโล่หรือว่าแปนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่แบบ แน่นอนต้องมีโล่ทองนะครับ ต้องมีแปนไม่ฉะนั้นคือเราอาจจะแบบสร้าง landmark ไม่ได้ เพราะ skill เขาส่วนใหญ่คือต้องตก landmark เพื่อที่จะสาบ หุ่นสาบแถวอะไรอย่างนี้นะ เออ อ่ะโอเคเนาะ ส่วน skill ของ เอ่อ costume นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู costume นิดนึง costume ก็น่าจะเหมือนกันหมดเนาะ อ่านี่ costume ของตัวซัมเมอร์ชุดว่ายน้ำ อ่า costume ของ โดยอนนะครับ ก็เมื่อเริ่ม turn นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ อารมณ์เหมือนเด็ดอ่ะอืม ประมาณนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปสุ่มแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ภาวนาอวยพรให้ผมปิดแล้วกันเนาะไหนๆก็ ก็คือแบบลงทุนซื้อคอร์สแล้วนะครับ จี เอ็ม ก็อย่าใจร้ายแล้วกันนะ ขอให้ปิดไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นี้เถอะนะครับ เออขอให้ปิดไม่เกินไม่เกินงบที่มีเพชรอยู่แล้วกันนะครับจะจะ สามหมื่นห้าพัน เป๊ะผมก็ไม่ว่า แต่ขอแบบว่าให้ปิดตามที่เพชรที่มีอยู่หรือไม่ก็อาจจะปิด สัก สองหมื่น ก็ได้นะครับ เก็บเพชรไว้ทำแบบจี้ support น้องเนาะเผื่อเผื่อแบบจี้ support น้องมาอะไรอย่างนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ใครที่ปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันเนาะแล้วก็คอมเมนต์เผื่อแบบว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ คนที่กำลังตัดสินใจอยู่ แล้วก็ยังไม่ทำอีเวนต์นะครับ เป็นแนวทางในการทำอีเวนต์เนาะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ปิดเท่าไหร่แล้วก็ ทำตำนานไหมหรือว่า skill น้องมันโหดไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่า จะบอกเป็นเซตจี้ก็ได้นะครับ ว่าเซตจี้ไหนเหมาะกับน้องอย่างเงี้ยนะอืม โอเค เราก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะเพื่อนนะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สามหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับอ่ะผมก็จะสุ่มแบบแพ็คห้าร้อยเลยนะครับ เราก็จะมา ดูกันนะ ว่ารอบนี้เราจะโดนไปเท่าไหร่ รอบที่มันวอนมาผมหมดแค่ สองหมื่น กว่านะครับเพื่อนประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เองนะ รอบนี้ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวมัน เสียเวลานะครับ อ่ะ แพ็คแรกครับ ลุย โอ้ my god แพ็คแรก แพ็คแรก ดาบมาสองเฮ้ย หรือว่า จี เอ็ม จะรักเรา คือตอนนี้ผมสุ่มตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ อ่า เลิกงานมาก็สุ่มนะ ไปครับ คือที่มันออกยากๆก็คือเครื่องประดับเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ส่วนอีดาบมันก็ ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ดาบมันต้องใช้เยอะนะ อืม ดาบต้องต้องใช้เท่าไหร่วะ ต้องใช้สิบอันเหรอ ต้องใช้สิบอันแหละนะครับ ตอนนี้ได้มาสองแล้ว อ่ะ ไปต่อครับ มาหน่อยเพื่อน อืม แพ็คแรกมานี่ หลังๆมาแม่งเงียบเลยเพื่อนๆคือหมดไปประมาณ ห้าพันหกร้อย แล้วอะ ได้ดาบมาสองอันนะครับ มาหน่อย เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ได้ไหม เออ ดาบมาอีกหนึ่งครับ แต่เครื่องประดับไม่มาเลย ดาบสามแล้ว บางคนคือเครื่องประดับเขาแบบอันนี้เลยนะเพื่อนนะ คือแบบเกินอ่ะ เออ มึงสุ่มยังไงวะ เครื่องประดับเกินนะ อ่ะ เฮ้ย เริ่มเสียวๆแล้วเพื่อนๆอ่าโอเค ไปต่อครับ เครื่องประดับมันหน้าตาเป็นยังไงอะ แม่งไม่ออกเลย ไม่ออกจริงหรอ มันเพิ่มเรทขนาดนี้ อือหือ ตอนนี้หมดไปหมื่นหนึ่งแล้วอ่ะเพื่อนๆ ได้ดาบมาสามอัน นะครับ คือผมแบบมั่นหน้ามากเลยนะ แบบมีเพชรแค่นี้จะทำอีเวนต์นะ เราแบบมั่นหน้ากว่านั้นอีกก็คือแบบ ซื้อคอสตูมแล้วก็ทำนานไว้แล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราคิดว่าเราจะปิด เราก็ปิดนะครับ อือหือ มันไม่ออกเลยอ่ะเพื่อนๆ มาหน่อยเถอะ นี่เครื่องประดับมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย เงียบกริบ จริงปะเนี่ย ไม่งั้นก็ขอเอสมาเลย ไม่ปิดแน่เลยแบบเนี้ย ผมอะ อือหือ อ่า เครื่องประดับมาหนึ่งแล้วครับ โอ้ย กว่าจะออกหมดไปเป็น เป็นหมื่น แล้วดาบเหลืออีกเจ็ดนะครับ อ่ะ ดาบมาอีกแล้วหนึ่ง ดาบเหลืออีกหกครับ ดาบเหลืออีกห้า เสียวสันหลัง แล้วจะไปหาเพชรมาจากไหนก่อน เพื่อนๆ ถ้าผมไม่ทำอีเวนท์ที่แล้วอ่ะ ผมน่าจะมีเพชรพอปิดอยู่นะครับ แต่ผมเสลอไปทำอีเวนท์ที่แล้วนะ เออ เอาเพชรไป ไปทุ่มประมาณหมื่นกว่า <coughs> จะหมดแล้วนะเนี่ยเพชรเนี่ย เฮ้ย อ่ะ ดาบมาครับ ดาบเหลืออีกสี่นะ ดาบเหลืออีกสาม แต่เครื่องประดับไม่มีเลย เครื่องประดับไม่ออกเลย เครื่องประดับอยู่ไหน หืม เครื่องประดับ ฮัลโหล <laughs> กูจะลอง อ่ะตอนนี้ก็คือหมดไป สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เลยเป๊ะๆนะ ก็เอาเรื่องอยู่เพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ อีเวนต์เนี้ยบางคนบอกว่าปิดง่าย เพชรผมจะหมดแล้วเนี่ย แต่เครื่องประดับมันออกยากมากเลยนะ ดาบจะครบแล้วแต่เครื่องประดับยังไม่ครบเลยอ่ะเพื่อนๆอืม ไม่มีเลยเว้ย ไปดูก่อนว่าขาดอะไรบ้าง ตอนนี้เหลือ หกพัน เพชรอะ ดาบเหลืออันเดียวนะครับ ส่วนเครื่องประดับนี้เหลืออีกตั้งสี่อันกูจะไปหามาจากไหนก่อน จะปิดไหม เฮ้ย ยากอยู่นะ ขอเอสเครื่องประดับมาเลยได้ไหม โอ้ย อือหือ อือหือ ดาบครบแล้วครับ ตอนนี้คือเหลือเครื่องประดับอย่างเดียวเลย ไม่เอาดาบแล้ว จะเอาเครื่องประดับ ออกยากว่ะ อือหือ เออ เครื่องประดับเหลืออีกสามอันน่ะเพื่อนๆ ผมจะไปหามาจากไหน แล้วเพชรผมหมดแล้ว อือหือ หมดจริงนะเนี่ย คือดาบเกินมาสองอัน เครื่องประดับขาดอีกสามอันน่ะเพื่อนๆ เออ เอาเรื่องอยู่ อ่ะ ตอนนี้ก็คือ หาเครื่องประดับอีกสามอันนะครับ อ่ะ รับไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะ หาฟาร์มเพชรก่อน คือตอนนี้หมดไป สามหมื่นห้าพัน นะ ก็ขาดเครื่องประดับอีกสามชิ้นนะครับ ไปหาจากไหนได้บ้างเนี่ย อุตส่าห์แบบว่าเออซื้อคอร์สไว้นะ ว่าจะเติมให้ดูใส่คอร์สให้ดูซะหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ ในอีเวนต์เนี้ยนะครับมันมีตัวละครแจกฟรีด้วยนะก็คือตัวซัมเมอร์นะ เป็นซัมเมอร์ชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีคอร์สอะไรมาให้น้องด้วยเนาะ เหมือนผมเห็นอยู่อ่ะมีจี้ลิงก์นะครับมี costume แล้วก็พร้อมครบเซตเนี่ย ทำไมมันแพงกว่าตัวใหม่ ตัวซัมเมอร์ในความสามารถอะไรผมยังไม่ไปดูเลยนะ อืม คือให้ตัวฟรีเป็นตำนานมาเลยนะครับถ้าใครอยากได้จี้ลิงก็มาซื้อแล้วก็ตำนาน costume อะไรอีกเนี่ยผมว่าซื้อตัวนี้จะไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องสุ่มไงได้ตัวฟรีมาแม่งก็ แล้วตัวสวยด้วย อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆไม่ปิดนะครับเดี๋ยวผมก็ น่าจะต้องไปฟาร์มเพชรต่อแล้วก็ค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะปิดไหมนะ เออถ้าไม่ปิดก็ ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะเคราะห์ใหญ่ด้วย คือซื้อคอร์สซื้ออะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเอาไว้ ถ้าปิดผมก็จะมาทำคลิปรีวิวนะครับถ้าไม่ปิดก็ ผมจะหายสาบสูญไปสักหนึ่งเดือนแล้วกัน <laughs> ยอมใจนะครับอ่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับใครที่ปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกเบิร์ดคุงหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมปิดอีเวนต์ได้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะก็ถ้าพูดผิดพลาดประการใดหรือว่ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ